เลิกงานชีวิตในต่างแดนในวันนี้นะคะ เพื่อนๆขามากันสองคนอีกแล้ว มากับพ่อใหญ่นะคะ ขออนุญาตปิดหน้าต่างสักแป๊บค่ะ ขอบคุณทุกๆท่านนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่แวะเวียนมาเยี่ยมชมแม่สมศรีค่ะนี่แหละค่ะชีวิตแม่สมศรีวันนี้เลิกงานเสร็จพ่อใหญ่ก็จะพาออกไปข้างนอกไปกินข้าวเนาะไปกันสองคน ก็คือพ่อใหญ่กับแม่สมศรีก็ จะหาเวลาเติมความรักเติมความสุขให้กันแบบนี้เสมอนะคะเพื่อนๆค่ะเพราะว่า ก็ยังว่าละค่ะ ชีวิตแม่สมศรีก็ทำงานเนาะกลับมาบ้านก็ ก่อนที่เด็กๆจะเลิกโรงเรียนเราก็มาเติมความรักให้กันเนาะเพื่อนๆค่ะ ออกมาดื่มมากินกันสองคน ถึงว่าจะเป็นระยะเวลาสั้นๆ ก็ต้องรีบกลับบ้าน เพราะว่าเดี๋ยวลูกเลิกโรงเรียนมาก็จะเข้าบ้านไม่ได้เนาะนี่แหละค่ะ มีหลายเรื่องหลายราว ที่ผ่านมาเนาะเพื่อนๆค่ะ เดี๋ยว 6 week holiday นี้ ก็คือ สิ้นเดือนนี้โรงเรียนก็จะปิด 10 วันนะคะ พ่อใหญ่ก็ book ไปที่สเปนค่ะ ไปกับลูกชายนะคะเพื่อนๆค่ะแม่สมศรีกับน้องซันล่าไม่ได้ไปค่ะ เพราะว่า แม่สมศรีก็ไม่อยากขาดงานบ่อยเนาะ แม่สมศรีก็บอกพ่อใหญ่ว่าให้พ่อใหญ่ไปกับลูกชายสองคนก็คงไม่เป็นอะไร เพราะว่า ถ้าเราจะลางานเราลางานได้ แต่เราเกรงใจเกรงใจเพื่อนร่วมงานที่ว่าอ้าวเดี๋ยว you ก็หยุดอีกแล้ว เดี๋ยว you ก็หยุดอีกแล้ว แม่สมศรีก็เกิดความเกรงใจเขาเนาะ ก็บอกให้พ่อใหญ่ว่าพ่อใหญ่ book ดูตั๋วเลยไปสองคน ไปสองคนกับลูกชายคงจะไม่เป็นอะไรหรอกพ่อใหญ่แกก็ไม่อยากไปนะคะ แกก็อยากให้เมียไปด้วยให้ลูกสาวไปด้วย แต่แม่สมศรีบอกว่า ฉันอยู่ที่นี่ฉันอยากทำงานมากกว่าเนาะเพื่อนๆคะเพราะว่าหยุดไป holiday แม่สมศรีก็จะไม่ได้เงินเนาะ ความงกของศรีภรรยาก็ให้พ่อใหญ่ไปกับลูกชายไปแค่ How long are you going for 9 day or 10 day?
9 days.
แกไป9วันนะคะเพื่อนๆค่ะนั่นแหละค่ะ
เก้าเก้า
9วัน
9 วัน
เย่แม่พ่อใหญ่แกก็ book ตั๋วอะไรเรียบร้อยแล้ว แกก็ยังมาถามเรานะคะว่าเราแน่ใจหรือเปล่า แน่ใจใช่ไหมที่ จะไม่ไปด้วยเปลี่ยนใจได้นะอะไรประมาณนี้ แกก็พยายามมาหว่านล้อมเราอยากให้เราไปด้วย แต่เราก็บอกว่าเราไม่อยากไปเนาะเพราะเดี๋ยวเดือนสิงหาเดือนกันยาลูกปิดเทอมอีก6อาทิตย์ ก็จะได้ไปอีกแล้วก็คือไปสเปนเหมือนเดิมค่ะเพื่อนๆค่ะพ่อใหญ่แกก็แบบ แกบอกว่าเออถ้าไปฉันจะต้องคิดถึงอยู่โอ้ยไปแค่ไม่กี่วัน อยู่ที่นี่แม่สมศรีก็อยู่ทำงานก็จะเอาลูกสาวไปทำงานด้วยทุกวัน ก็ให้พ่อใหญ่ไปพักผ่อนสมองกับลูกชายนะคะ ไปกันสองคนก็พยายามบอกพูดแต่สิ่งดีๆ ให้แกเนาะเพื่อนๆค่ะนี่นะคะ เพื่อนๆคะก็มาเล่าสู่กันฟังถึงแล้ว ถึงร้านอาหารแล้วจอดรถช่องคนพิการนะคะ ไม่ใช่ว่าพ่อใหญ่แกพิการอะไรแกป่วย แกก็มีบัตรคนป่วยนะคะเพื่อนๆคะต้องขอบคุณทุกๆกำลังใจเลยค่ะ ที่มาเป็นกำลังใจให้แม่สมศรีค่ะ นี่นะคะเพื่อนๆคะกำลังจะเข้า summer แล้วต้นไม้ใบไม้นี่กำลังผลิดอกออกใบนะคะ ต้องขออนุญาตเดินเข้าร้านแล้วค่ะ Darling come here say hello ไปแล้วค่ะ ขออนุญาตแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ